สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดิมครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราจะมาตามล่ารถ Toyota Corolla Altis 1.8 E เลขไมล์ไม่ถึงแสนครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้มีแน่นอนเพื่อนๆคนไหนกำลังหารถเลขไมล์น้อยเครื่อง 1.8 วิ่งระยะไกลนี่ผมบอกเลยว่าตอบสนองอัตราเร่งได้สุดยอดและประหยัดน้ำมันสุดๆที่สำคัญรุ่นนี้อะไหล่เยอะมากซ่อมง่ายมากเอ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆคันแรกแถวนี้นะ7กส8208ครับมาดูเลขไมล์กัน อันนี้ เหมือนเดิมนะเพื่อนนะพาดูเลขไมล์สภาพภายนอกนิดหน่อยคันนี้อยู่116,493กริปมาก ปี 2018 ทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ คันต่อไปครับมาลุ้นกัน7กไก่รอจุฬา481ครับภายนอกเห็นที่เห็นเลยสวยกริป มาดูเลขไมล์ครับ นั่นไงผมว่าแล้ว คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 574,009 กิโล ใครหา ทักนะครับผมก็ เหมือนเดิม แคปหน้ามาแล้วก็รายละเอียดผมมาดูให้อีกทีนึงนะครับคันต่อไป7กไก่สอเสือ8233ครับเพื่อนๆ8233นะบางทีรถมันจอดแน่นกัน มองไม่เห็นนะก็เพื่อนๆก็พิมพ์มาได้เลยนั่นไงครับอีกหนึ่งคันเพื่อนๆ 57,797 กิโลนี่ เรื่อง price นะครับก็ ทักมาหรือโทรมาเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ พอพูดคุยรายละเอียด ได้เลยอ่ะ คัน นี้บอกเลย price พิเศษที่เป็น ผมพูดเป็นตัวเลขไม่ได้เดี๋ยวโดนอีกนะครับก็7กบ4450บอกได้เลยว่าคันนี้ จะบอกว่าราคาถูกก็ไม่ได้ <laughs> เอาเลขมาอยู่ที่ บอกไปแล้วด้วย 29,583 กิโลเมตรคันนี้นะจ๊ะ คันนี้นะจ๊ะ โทรมานะครับอยากทราบคันไหน คันต่อไป7กไก่รอจุฬา620มาดูกัน เลขไมล์เท่าไหร่ครับนั่นไงผมว่าแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ 99,814 กิโลเมตรที่ใช้ไปรถสวยทุกคันนะเพื่อนนะ นี่ผมอยู่แบบช่วงเวลาประมาณ5ถึงจะ6โมงเย็นนะถึงมาถ่ายได้เพราะร้อนมากเพื่อนๆรถมาจอดประมาณ 400-500 กว่าคันอ่ะ ผมแถมให้อีกคันนึง เมื่อกี้ผมแอบไปดูมา 7กไก่รอจุฬา2165ใครถูกโฉลกกับเลขนี้ พิมพ์มาทักมา มาดูเลขไมล์ครับ นั่นผมว่าแล้ว คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 56,802 กิโล หอมมากคันนี้ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรเนี่ยหอมหอม นี่แหละครับเพื่อนๆครับแคปหน้ามานะสำหรับคนที่กำลังหารถ Toyota Corolla Altis ที่สภาพนางฟ้า อย่าลืมครับ ทักใต้คอมเมนต์นี้มาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าโทรมาเลยเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ